สวัสดีนะครับ กลับมาเจอกับผมเอกกับเกม Ghost Recon Breakpoint นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาเรื่อง ของภาษานะครับ ในการทำภารกิจคลาส ในแต่ละคลาสบางคลาสอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคลาสอาจจะไม่มีปัญหาบ้าง บางคลาสอาจจะไม่มี อย่างผมยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมเล่นคลาสนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมมาติดอยู่ตรง ที่ว่า ให้ฆ่าศัตรู 10 รายโดยไม่ถูกตรวจพบในจังหวัด Good Hope Mountain นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่ใช่จังหวัด Good Hope Mountain นะครับ ที่เราจะต้องมาทำ แต่ว่าภาษาไทยเหมือนจะเกิดการผิดพลาดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองไปทำใน Good Hope Mountain แล้วมันไม่ผ่านนะครับ เวลาไม่เกิน สามารถสังหารฆ่าศัตรูได้ในเวลาที่กำหนดนะครับ ด้วยเวลาที่ไม่เกินนะครับ แต่ยังไม่ได้ ผมมีวิธีแนะนำครับวันนี้คือ อย่างแรกเลยคือให้เราเข้าไปตั้งค่านะครับ ก่อนอื่น เราดูให้ดีก่อนนะครับ เราจำไว้ว่า ตอนที่เป็นภาษาไทยมันระบุให้เราไปจังหวัดไหนนะครับ ไปในพื้นที่ไหน แล้วเราก็เข้ามาตั้งค่า นะครับ ตั้งค่าภาษา แล้วเราเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเมนูภาษาไทยไปเป็นอังกฤษนะครับ เปลี่ยนเป็นอังกฤษทั้งหมดเลย นะครับ เพื่อความชัวร์ก็เปลี่ยนเป็นอังกฤษทั้งหมดเลย หลังจากนั้น ให้เราทำการ logout นะครับ กด logout ไป โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้านะครับ เข้าเกมเหมือนเดิม จะสังเกตได้ว่าภาษาจะเปลี่ยนไปเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ สังเกตไหมครับ ว่า พื้นที่ที่มันระบุนะครับ อย่าง ที่มันระบุให้ผมที่แรกมันบอกว่าให้ผมไปทำที่ Good Hope Mountain ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูในแมปนะครับ จะได้เข้าใจ Good Hope Mountain มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วภารกิจมันให้เรามาทำตรงนี้นะครับ อันนี้แต่ละคลาสอาจจะระบุพื้นที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาแบบผมก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะครับ เผื่อแบบบางคนไม่รู้จะไปถามใครนะครับ เล่นคนเดียวก็ลองวิธีนี้ดู ใช้ได้ผลครับ ในการเปลี่ยนภาษา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนก็ ลองเอาไปใช้ดูครับ ไปปรับใช้ดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ